มาตามมาตามมาบาวัด ใส่ละบ่าวแฮม บ่าวแฮมไปไหนบ่าวแฮม กิด มา กินหมากินหมา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเนาะ FC ของบ่าวต้อมสาวจอย FC ของเขยหน้าดีนะครับ วันนี้บ่าวต้อมสาวจอย จะพากันไป มื้อนี้เขาจะไปไสบ่าววัด
โอ้ลงเครื่องเสียงอีกแล้วพี่น้อง
นี่
มีงานอีกแล้วมื้อนี้มีงานเข้าแล้ว ที่บ้านแตนพี่น้องบุญแจกเข้า
นี่ไง มื้อนี้บ้านแตน
จังใดก็ไป
เป็นบ้านที่ม่วนได้บ้านแตนนี่
แม่นเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่เด้หลายคนหลายหลังคาบ้าน จังใดก็ไปอย่าลืมไปติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ของลุงต้อมและก็เคยนาดีนำเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไง
ไป
มาเอาถือยกตู้
ว่าสิคนรถ คนตู้ขึ้นรถก่อนพี่น้อง นี่งานนี้ก็มีหลายท่านมาช่วย
อันนี้ก็กำลังไล่อยู่ อัน ช็อตไปจากโตบ่รู้ดอกแต่ว่า เปลี่ยนถอดออกไปแล้วตัวหนึ่ง ทรานซิสเตอร์ แล้วสิสอนเคยหน้าดีซ่อมอยู่วิธีซ่อม แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนอยู่บ่อยากใส่แล้วอยากใส่เป็นคาดดีเสียงมันแห้งกว่า เสียงมันนิ่มกว่าดูมันกะ
อันนี้เขาคือบอกแปะลงอันนี้บอกแปะ
บ่แปะเพราะว่าเฮาต้องรื้อหม้องนี้ออกเด้รื้อตรงกลางออกเพราะเฮาสิได้วัดได้ อันนี้ก็บอร์ดนี่ก็ใหม่พังไปอีก มันซื้อใหม่ตัวนี้900แต่ว่าเฮาสิซ่อมเอา มาเฮายกตู้เลย
เอาคน
บ่าวแฮมก็สิได้เมียงานนี่แล้วบัดนี้
มาดิ ลุยลุยลุยงานนี้
เอาจะอ่านเลย
เอาตัวนี้ตีหน่วย
ทีมงานมี 3-4 คนพี่น้องมา
เอาตัวนั้นละตัวนั่นละ
ช่วยกัน
เอาดอกออก
ไอ้บุกเวียด
2 คันรถไถมื้อนี้คนถือว่าจัดเต็มนะนี่ ปกติมีแต่เอารถไถเดียวไป
บอกเขาก็เอาซ้ำเก่าละ
มื้อนี้เอาสอง วันนี้เอา2 คันรถ
งานนี่ก็สิแปลกเพราะว่าเขาจัดงานเขาขายเบียร์อีก
เอา
ขายเอง
ขายหลายๆแน่เขานั่น
ลูกผมหมดแดง
เอาเสียงกลางเลย
เอาเด็กแม่ ผมจิตจ้ะ
เสียงกลางใส่นี่เลยเข้า ตั้งเลย นี่นะมา อันนี้ใส่ตู้ขนาดใส่แอมไฟออกไฟ โอ้สีดาคนเดียวพอหาเฮียน
โอ้ ลึกแท้นี่
พวกมันเนี้ยเลยเนาะ เบิดแล้ววะ
พี่น้องตอนนี้บาต้อม
โอ้ ตกรถไถลึก
กับ <laughs> เคยนาดีและนี่กะ
โอ้คือได้
ภรรยาของบ่าวเงียงพี่น้องแต่ว่าผัวเพิ่นยังบ่ทันได้มาแต่
เป็นกวน
ขึ้นกวนเมียเพิ่นมาเป็นทุนอันนั้นให้เป็นแอดหรือว่า <laughs> เก็บตู้ซอย
ไปเนาะ
เดี๋ยวพวกขับตัวนี้ โอ้ กำเพื่อนอะกำไง
เอ๊ะมันคือสิหนักแฮงเลยตัวนี้
กำเอาไป เออ
มันตูเด้
อะไรเฮ็ดไรได้เอ้ยย่านไม่ค่อยได้
ค่อยๆไปนะ อ่ะพี่น้องตอนนี้กะ เพราะว่ายังบ่มีรถเนาะพี่น้องกะ งบเขาก็ยังบ่หลายหั้นนะแบบยังบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยเว้าไปก็อายเพิ่นเฮ็ดจังใดคันอันนี้แถวบ้านแถวเมืองเพิ่นมาหาก็จำเป็นได้ ไปทูๆไทยๆไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ ใส่รถอีแต๊กรถอีแต๊กก็บ่แม่นของเจ้าของดอก ของ
มันยามมันมีมันก็สิมี
พี่น้องญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เคยเห็นอัน ในบ้านค่อย
เพลงก็ต้องสอดส่งนะ
เมียเราจมลูกเด้ หัวหลอมันยามมันมีมันก็มีเลยเหรอจมหลายเหรอ
<laughs> อันนี้ดิสะ ฮะ
<laughs> มาพร้อม เดินทางมาพี่น้อง เคยนาดี <laughs> ขนาดก็โอ้ กำลังเดินทางไป บุญแจกข้าวครับแต่ว่างานนี้เจ้าภาพไม่ได้จ้างนะครับไม่ได้จ้างก็คือเราจะขนเครื่องเสียงไปเองแต่ งานนี้ น้องจอยก็จะเอาเบียร์ไปขายนะครับ30ลังนะครับ30ลังเฉลี่ยแล้วตกลังละ700 บาทนะครับลังละ700 บาท ก็คือ ที่สปป.ลาวนะครับถ้ามีงานใครมีเครื่องเสียงหรือเจ้าของเครื่องเสียงก็จะมา ประมูลนะครับประมูลงานเนาะประมูลงานกับเจ้าภาพ บางคนเราก็จะไปซื้องานนะครับพูดง่ายๆไปซื้องานกับเจ้าภาพซื้องานเจ้าภาพเพื่อที่เราจะได้มา ลงเครื่องเสียงขายเบียร์ขายขนมขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยเราเจ้าภาพก็จะมี เหล้ายาปลาปิ้งเลี้ยงแขกนะครับแต่ที่นี่จะซื้อเองนะครับ เดินทางไปหมู่บ้านแตนครับผม ออกจากบ้านนาดีอีกแล้วเส้นทางเดิมครับ นะครับอีกขั้นหนึ่งกำลังออกมาเคยหน้าดีเฮ้า รถผลไม้ไทย โอ้ควันดำเลยรถไทยครับแซงทางโค้งขึ้นสะพานอีก เดินทางมาถึงหมู่บ้านแตนแล้วนะครับ เดินทางมาถึงหมู่บ้านแตนเป็นที่เรียบร้อย ถึงบ้านงานนะครับ นี่ เอาเข่าทางไหนเหรอบัดนี้เฮา ฮะ เข่าทางนี่บ่ เข่าทางไหน เดี๋ยวรถมารถมา รู้สิเข่างานได้บ่เหรอ ไป มีว่ามีไปเลย ถึงแล้วครับท่านผู้ชม บ่ ฮอดงานแล้วครับท่านผู้ชม คือแล้วคือแล้ว เฮ็ดหยังนี่
บ่มีเวียกเฮ็ดลิ้นน้ำ
สัมภาษณ์แหน่ว่าหยังฮอดลูกสาวบ่
ลูกสาวบ่ได้มา
ลูกสาวบ่ได้มาฝากหยังฮอดลูกสาวเนี่ย
บ่ได้ฝากมีไผเมือเนาะ
ได้เหรอ เว้าแล้วฮะลูกสาว
เพิ่นบ่ได้เมือ
อ๋อลูกสาวเบิ่งอยู่เด้
บ่
แม่นยาเบิ่งอยู่เด้
ถ่ายเอาพ่อเฒ่าหั่นนะ
ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยมเก็บเครื่องลงจากรถพี่น้อง
ข้างหน้าเนาะ จะได้เอาไปตั้งเลยเราจะได้ยกใส่รถเพราะต้องตั้งหลายเทื่อเนาะ
กงเลยวันนี้
มาวัดเอาไปฝุ่นเลยเฮา วางลง เนี่ยยกเบาๆจะได้แล้วแต่
เฮ็ดคือเด้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผู้เดียวก็ได้เดี๋ยวนี้
มา
ตั้งตู้แล้วนะขี่รถไฟไป
มา
ตู้ปะไว้ในรถเลยนะ
นอนนั่งรถก็ได้เอาป้าไปรถ
แล้วขี่รถออกแล้วก็ปะไว้
อันนี้เราตั้งอยู่พุ่นเนาะ โอเค
ตั้งเลยเฮาเอารถยับรถออกแล้วนั่น
เอาแบบเขามาเอาตู้ลงรถก่อนแล้วยับรถ ถอยไม่บ่รถ
เอาไฟลงเลย
เขามาแปลงว่าตั้งตู้ก่อนบ่
เอากับแป้งตั้งตู้ก็ตั้งนี่ละเอา ไกลหลายเหรอเสียงมันบ่แห้งไกลคนนั่งไหมหรือว่าเปิดไฟเถอะ นะ ว่าละตัว ว่าละตัวข่อย บ่ได้เอามาแท้
เขาเห็นตั้งอยู่ตรง
เออเอาอยู่ร้านเวียดหั่น
อยู่ตู้หลังอยู่หลังตู้พุ่น
บอกสาวจอยเอาร้านเวียดมาให้ก่อน
เราไปแล้วที่บอกเอิ้นแล้วนุ เดี๋ยวแป๊บนึง
พันไปเลยพันท่วมเลย
นั่นละ
ไป
เห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ โอ้เสือบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งไปเลิกกับเขา ไปเว้ากับเขาตอนไหน มาเว้ากันน้ำอายผู้โยว่าใจแฟนใหม่ก็ห่วงตี บอกคือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้า กันอันแม่นอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้ บ่ หักกันหลายผัดเลิกเป็นยาม
ต่อให้เสียงกลาง
คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อคบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา
ตัวนี้เบสเนาะ เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าสร้างเขา กลับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้คิดหยังเจ้าคือสิกลับไปเว้ากันไหมคันเป็นอ้ายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าหับได้คันอ้ายเฮ็ดจังสิ
โอ้ไฟแห้ง
ไปแห้งบ่
ขนาดว่าได้เฮ็ดหยังใน250
อืม บ่คือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้า กันคันแม่นอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้ บ่ หักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดงานคือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อคบกับอายแล้วอย่าควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟ
ว่ามันไปเบิ่งมึงติดบ่
นเก่าใส่ว่าสร้างเขา กลับไปเว้ากับเขาตอนไหน
ติดบ่
ติดอยู่ คันบ่ได้คิดหยัง
เท่าไหร่
248
ว้าว
สิกลับไปเว้ากัน ไหม อันเป็นไอ้เจ้าสิคิดจังไดหรือว่าเจ้าหับได้
235 236 สำนี้พอดีบ่
เป็นไอ้เจ้าสิคิดจังไดหรือว่าเจ้าหับได้
พยายามคอยดิ
ตอนนี้ลุงต้อมก็ติดตั้งตู้
ไอ้ จังสี
ต่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิลอ
เอามาใหม่ใส่ว่าสั้นเขาก็แล้วกันเด้อที่พลาดประการใดก็ขออภัยกันแล้วกันเนาะ
งเปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง เสียงเพลงที่ได้ยินบ่แม่นเสียงตู้เดียวแต่เป็นเสียงตู้ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าทาง ตู้ลุงต้อมยังบ่ได้เปิดพี่น้อง หาก็ติดตั้งตู้เสร็จ ต่อไปก็สิได้เกี่ยมเปิดตู้วันนี้พี่น้องเลย
ไหนพอแค่
เสียในความงามเจ้าเดนอละอา เจ้าถือคนรวยเขาพา ขึ้นสวรรค์แล้วขึ้นลงดิน เป็นตัวสำรองอยู่ห้องน้อยๆน้ำตาลิน เศร้าเด้ออะไรใจจริง เห็นเขาถิ่นไปทั้งเมีย เสียได้ความดีที่มีให้เขา แต่ผลตอบแทนในเจ้า ได้แต่น้ำตาไหล กับความขมขื่น
บรรยากาศในงานก็คนยังบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า
ความรักที่เขาถิ่มไว้ ฐานะอายก็เหมือนกัน
ยังบ่ทันค่ำพี่น้องถ้าค่ำคนจะมาหลายกว่านี้
คงอยากเจ้าทุก นาที
แต่คนยังบ่หลายตอนกลางวันย้อนว่า
เสียความสาวแต่เจ้ายังบ่สิ้นใจ
มาเฉพาะคนที่เพิ่นมาช่วยงาน
คันน้องบ่ไล่เกียดอาย
เฮ็ดแต่งอยู่ครัวกินซื่อพี่น้อง
ออกข้างซ้ายอายยังคอยคนดี
แต่ว่าคนที่มาลิ้นมาหยังยังบ่มีหลายเนาะ
ที่เอาเทียงนาแทนตึกสูงยาใจให้ฟรี เอาหลังควายแทนรถเก๋งขี่ตามวิถีชีวิตคนจน
งานเข้าอีกแล้ว
อ่ะเปิดเลย เปิดเลย
ไม่เป็นไร
ยกขึ้นเลย
สายไฟขาดอยู่ทางในพี่น้องลุงต้อมว่าต้องได้ม้างคืนไหม ม้างแอมไหม
ดึงออก ดึงออก
อันนี้ให้เปิดแบบนี้เลย
เดี๋ยว
โอ้โห ตอนนี้กำลังเช็คอยู่
ก่อนเดี๋ยวหน้า อะไรรุดอีกวะ
เส้นได้หลุด
เอาขี้มาก่อน เครื่องมือไป
โอ้ไฟ
มาแล้ว
เส้นนั้นบ่
นี่ตัวนี้นะนี่แหละมันหลวมนี่ นี่ตัวนี้มันหลวม
โอ้
มาแล้วโอเค ร้อยปิด
ได้แล้วเนาะ โอ้
ปิดไปก่อน
แปลงไว้ขนาดพี่น้อง
ไว้นอกไว้ข้างใน
เสียบเสียบเสียบเออเสียบยัดเข้ามา เอาไว้นอกเลย
นี่ บอกกล้าจก
ดันขึ้น วางไปก่อนสักเอามัดเต็มดี
เฮ้ยมันก็นั่น
ๆนอนอยู่ก็ปล่อยละเดี๋ยวตั้งไม้ดีๆก่อน
งัดเอา